Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลาของ Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ในทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันครับ เป็นประเด็นร้อนพอสมควรเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผู้กำกับอาวุโสของวงการฮอลลีวูดนะครับหลายคนได้วิพากษ์วิจารณ์ภาพยนตร์ของมาเวลไปต่างๆ นานา เช่นมาร์ติน สกอร์เซซีครับเคยบอกว่าหนังเหล่านั้นไม่ใช่ภาพยนตร์ และล่าสุดที่ทำให้ Simu Liu เนี่ยเดือดเลยทีเดียว นั่นก็คือ Quentin Tarantino บอกเอาไว้ว่า นักแสดงที่ได้รับบทในหนังเหล่านั้นไม่ใช่ดาราภาพยนตร์ที่แท้จริง เพราะคนที่เป็นจริง ๆ คือตัวละครฮีโร่ที่อยู่ในเรื่องครับ งานนี้เนี่ยทำเอา Simu Liu เป็นหนึ่งในนักแสดงจากจักรวาลมาเวลจากภาพยนตร์เรื่อง Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings ได้ออกมาพูดถึงคำวิจารณ์ดังกล่าวว่า แม้ว่าเขาจะรักผลงานของทั้งคู่นะครับที่ส่งผลต่อวงการภาพยนตร์มาหลายต่อหลายปีก็ตาม แต่พวกเขาไม่สามารถดูถูกใครต่อใครได้ครับ Simu Liu ครับยังบอกอีกด้วยนะครับว่าไม่มีสตูดิโอภาพยนตร์แห่งใดที่สมบูรณ์แบบ และเขาเนี่ยก็ภาคภูมิใจ ที่ได้ร่วมงานกับคนที่มีความพยายามอย่างต่อเนื่องในการปรับปรุงความหลากหลายบนหน้าจอ ด้วยการสร้างฮีโร่ที่มอบกำลังใจและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนจำนวนมาก ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับคนทำหนังทุกคนทุกสตูดิโอด้วยครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.